สวัสดีครับ น้องๆรู้ไหมว่า Spermatogenesis กับ Oogenesis แตกต่างกันยังไง พูดอย่างนี้แสดงว่าไม่รู้ใช่ไหมล่ะ น้องบางคนอาจจะแบบ เฮ้ยคำศัพท์อะไรอะพี่หนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย ถ้าเราเปลี่ยนคำให้ง่ายขึ้น เราพูดว่าการสร้างเซลล์อสุจิกับการสร้างเซลล์ไข่เนี่ย มันแตกต่างกันยังไง ซึ่งเป็นประเด็นที่ชีววิทยาได้อธิบายไว้หมดแล้ว รวมถึงข้อสอบปีก่อนๆก็เคยออกเรื่องนี้มาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ 2 อันนี้กันว่ามันแตกต่างกันอย่างไร โอเคเนอะ น้องสามารถเอากระดาษหรือเอาสมุดมาจดได้นะ อันนี้คือจดไปด้วยกันเลย โอเคนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ spermatogenesis ก่อน spermatogenesis เนี่ย คำว่า genesis เนี่ย แปลว่า create หรือการสร้างนั่นเอง ส่วน sperm ก็คืออสุจิใช่ปะ อย่างที่ทุกคนรู้ เพราะฉะนั้น spermatogenesis ก็แปลว่าการสร้างเซลล์อสุจินั่นเอง ทีนี้ในการสร้างเซลล์อสุจิกับเซลล์ไข่เนี่ย แน่นอนมันจะต้องมีเซลล์ต้นกำเนิด ซึ่งเซลล์ต้นกำเนิดนี้เนี่ย ในตอนที่น้องยังเป็น embryo อยู่ เป็นตัวอ่อนอยู่ เซลล์ต้นกำเนิดเนี้ยจะถูกระบุไว้ว่าน้องคนนี้ลูกคนนี้จะกลายไปเป็นเด็กผู้ชาย น้องคนนี้จะกลายเป็นเด็กผู้หญิง โอเคปะ เพราะฉะนั้นเซลล์ต้นกำเนิด เซลล์ต้นกำเนิด โอเคไหม เซลล์ต้นกำเนิดในกรณีนี้เนี่ย เราจะพูดถึง spermatogenesis ก่อนนะ เพราะฉะนั้นเซลล์ต้นกำเนิดนี้ก็จะพัฒนาต่อไปเป็นของผู้ชายใช่ปะ เซลล์ต้นกำเนิดจะพัฒนาไปเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า spermatogonium spermatogonium ซึ่ง spermatogonium รูปร่างเป็นยังไง รูปร่างจะเป็นกลมๆแบบนี้ และมีโครโมโซมเนี่ย 2N โอเคป่ะ 2N ต่อไป spermatogonium เนี่ยก็จะทำการไมโตซิส มีคำศัพท์มาแล้วนะ ไมโตซิส ไมโตซิสคืออะไร ไมโตซิสก็คือการแบ่งเซลล์ที่เป็นการเพิ่มจำนวนตัวเองไปเรื่อยๆ เพิ่มแล้วเพิ่มอีก เพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไมโตซิสมีเพื่ออะไร ก็มีเพื่อเพิ่มจำนวนของ spermatogonium ไปเรื่อยๆนั่นเอง และนอกจากนั้นเมื่อเราทำไมโตซิสเรียบร้อยแล้วใช่ปะ spermatogonium เนี่ยก็จะแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นมันก็จะพัฒนาต่อจนเราเรียกว่า primary spermatocyte primary spermatocyte หรืออันดับที่1 ถูกป่ะ primary แปลว่า first ก็คือลำดับที่1 เรียกว่า primary spermatocyte ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเซลล์อสุจิที่มี 2N เหมือนกัน เหมือนเดิม ทำไมเป็น 2N เหมือนเดิม เพราะว่าไมโตซิสปุ๊บจำนวนโครโมโซมจะลดเปล่า ไม่ลด ถูกป่ะ ไมโตซิสปุ๊บ น้องจะได้โครโมโซมจำนวนเท่าเดิม 2N ก็ยังเป็น 2N เหมือนเดิม โอเคนะครับ ต่อไป primary spermatocyte เสร็จปุ๊บ มันจะคราวนี้ไม่ได้แบ่งไมโทซิสแล้ว คราวนี้จะแบ่งเป็นไมโอซิส ไมโอซิสคืออะไร ไมโอซิสคือการแบ่งเซลล์ที่จำนวนโครโมโซมจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะ 1 เซลล์ต้นฉบับจะได้ออกเป็น 2 เซลล์ลูก เพราะฉะนั้นดูนะ ตรงนี้น้องมี 2N ใช่ป่ะ เป็นเซลล์ต้นกำเนิด เป็นเซลล์ต้นเริ่มต้น พอไมโอซิสปุ๊บ จำนวนโครโมโซมต้องลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง 2N น้องก็จะได้เป็น N กับ N ถูกป่ะ แล้วตรงป่ะ เซลล์เริ่มต้นมี 1 ได้ลูกออกมาเป็น 2 โครโมโซมแต่ละเซลล์ลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง จริง เพราะฉะนั้นเราเรียกระยะนี้ว่า secondary spermatocyte โอเคป่ะ secondary spermatocyte น้องก็จะได้เป็น 2 เซลล์ที่แต่ละเซลล์เนี่ยมีโครโมโซมเป็นครึ่งหนึ่งก็คือ N ถูกป่ะ ก้อนนี้ก็ secondary spermatocyte ก้อนนี้ก็ secondary spermatocyte ต่อไปพี่จะเขียนแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว เพราะฝั่งขวามันก็เหมือนกัน โอเคนะ หลังจากนั้นน้องง่ายมาก secondary ก็คืออันที่2 ถูกป่ะ และมันก็จะพัฒนาไปต่อ คราวนี้เราจะได้เซลล์ที่แบบพร้อมจะกลายไปเป็นอสุจิแล้ว เราก็จะเปลี่ยนชื่อมันใหม่ เราเรียกว่าเป็นสเปอร์มาติด โอเคไหม เซลล์นี้เรียกว่าสเปอร์มาติด เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้เซลล์อันนี้เหมือนเดิม ถูกปะ ขั้นตอนต่อไป เราจะไม่แบ่งเซลล์แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราเรียกว่า differentiation differentiation different น้องทุกคนรู้แฟนคลับรู้ แปลว่าแตกต่าง เพราะฉะนั้น differentiation แปลว่าการทำให้แตกต่าง ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนั่นเอง ไอ้เจ้าเซลล์สเปอร์มาติดตรงนี้มันก็จะทำการเปลี่ยนรูปร่างของมัน กลายเป็นเซลล์อสุจิในที่สุด เพราะฉะนั้นเซลล์อสุจิของเราก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ถูกปะ ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนหัว เราเรียกว่า head ส่วนคอ เราเรียกว่า neck แล้วก็ส่วนหางเราเรียกว่า tail นั่นเอง โอเคปะ ส่วนหัวจะมีเอนไซม์ มีออร์แกเนลหนึ่งที่บรรจุเอนไซม์อยู่ เราเรียกว่า ใครรู้ ใครรู้ เราเรียกว่า อะโครโซม ถุงอะโครโซมเนี่ยมันจะบรรจุเอนไซม์อยู่ ซึ่งเอนไซม์เหล่านี้เอาไปทำอะไร ก็เอาไปเจาะผนังของเซลล์ไข่ ถูกปะ เขาเอาไปเจาะผนังเซลล์ไข่ เพื่อที่เวลาผสม เวลาอสุจิไปถึงเซลล์ไข่ปุ๊บ ก็จะได้เจาะสามารถทะลุไป fertilization ได้นั่นเอง โอเคนะ เห็นไหมว่าอันนี้คือ spermatogenesis ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เพราะฉะนั้นน้องไม่ยุ่งยากเลย เพียงแต่ว่าพอมันแบ่งเซลล์หนึ่งครั้งก็เปลี่ยนชื่อหนึ่งที เห็นป่ะ มันจะเป็นขั้นขั้น step ของมัน เพราะฉะนั้นถ้าน้องทวนบ่อยๆ ที่ว่าเข้าใจจำได้แน่นอน โอเคนะครับ โอเคนะ ต่อไปเราจะมาดูฝั่งของ oogenesis กันบ้าง oogenesis เหมือนเดิม genesis แปลว่าสร้าง create ถูกป่ะ oo ก็คือ egg cell เพราะฉะนั้นรวมกันปุ๊บแปลว่าการสร้างเซลล์ไข่นั่นเอง oogenesis แน่นอนน้องมันก็ต้องเริ่มต้นจากเซลล์ต้นกำเนิดเหมือนกัน เซลล์ต้นกำเนิดในตอนน้องเป็น ไซโกตเป็น embryo มันก็จะถูกระบุไว้ว่าน้องคนนี้จะโตมาเป็นผู้หญิงนะ เซลล์ต้นกำเนิดก็จะระบุไหมว่า เดี๋ยวฉันเนี่ยคือเซลล์ต้นกำเนิดจะพัฒนาต่อไปเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า oogonium น้องดูชื่อนะ น้องดูเปรียบเทียบกันนะ onium onium เห็นปะ โอโอไข่ สเปิร์มคืออสุจิ ลงท้ายด้วย เนียม โอเนียม เหมือนกัน แปลว่าเป็นเซลล์เริ่มต้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าเซลล์เริ่มต้นนี้ก็คือจะเป็น 2N เหมือนกัน คันปะ อันนี้คือ oogonium เป็นเซลล์ต้นกำเนิดของเซลล์ไข่ หลังจากนั้นเหมือนกัน ก็จะมีกระบวนการที่เราเรียกว่าไมโตซิส ไมโตซิสเพื่ออะไรนะ ไมโตซิสเพื่อแบ่งเพิ่มจำนวนถูกปะ เพิ่มจำนวนแล้วโครโมโซมจะต้องเท่าเดิมก็คือ 2n เท่าเดิม ทีนี้เมื่อไมโตซิสก็จะได้เป็น oogonium หลายๆชุดในรังไข่นึกออกปะ เพราะฉะนั้นพี่สนใจ oogonium 1ตัว อ่ะ 1 เซลล์ oogonium A เซลล์ oogonium ตรงนี้เนี่ยก็จะไมโอซิส 1 ต่อ ไมโอซิส 1 เห็นเลยนะ ไมโอซิส 1 ต่อ ไมโอซิส 1 ต่อแล้วจะหยุดอยู่ที่ระยะโปรเฟส 1 น้องคุ้นๆเปล่า ไมโอซิสจะประกอบขั้นตอนย่อยได้ก็คือโปรเฟส เมตาเฟส แอนาเฟส แล้วก็เทโลเฟส ถูกปะ แอนาเฟสเนี่ยเป็นระยะที่เริ่มแยกโครโมโซม เริ่มแยกโครโมโซมออกไปที่สองฝั่งของเซลล์แล้ว ถูกปะ เพราะฉะนั้นน้องจะเห็นได้ว่า อ่ะ อันนี้คือทดนะ อันนี้คือทด โปร เมตาเฟส แอนาเฟส แล้วก็เทโลเฟส ถูกปะ เราบอกว่าไอแอนาเฟสเนี่ยเป็นระยะที่ โครโมโซมจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าน้องจำได้ anaphase คือ เซนโตรโซม เซนโตรโซมก็คือเซนทริโอลสองอันวางตั้งฉาก มันจะมาสร้างเส้นใย spindle fiber ถูกปะ อันนี้คือโปรเฟส เสร็จปุ๊บ มันจะไปดึงให้ไปทำให้โครโมโซมมาเรียงกันตรงกลางเซลล์ เราเรียกว่าเมตาเฟส มาเรียงกลางเซลล์เรียกเมตาเฟส ต่อไปมันจะจับดึงไปที่สองฝั่งของเซลล์ น้องนึกภาพออกเนอะอ่ะฮะ อันนั้นเรียกว่า anaphase แล้วเทโลเฟสก็คือการเกิดการฟอร์มของ nuclear membrane ใหม่ แล้วก็เริ่มแยกออกเป็น 2 เซลล์ในที่สุด เพราะฉะนั้น anaphase เนี่ยคือ 2n กลายเป็น n เรียบร้อย ถูกปะจำนวนโครโมโซมลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นทดตรงนี้หมายความว่าอะไร พี่จะอธิบายว่า โปรกับเมตาเฟสเนี่ย โครโมโซมยังเท่าเดิมอยู่ พอเริ่ม anaphase ไปปุ๊บ โครโมโซมจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้ไมโอซิส1หยุดอยู่ที่โปรเฟส1เท่านั้น โปรเฟส1เท่านั้น น้องพี่เพิ่มให้ว่ามันจะมีไมโอซิสเนี่ยมันจะมีไมโอซิส1กับ2 ถ้าเป็น anaphase 1 anaphase 1 จะเป็นการแยก homologous โครโมโซม ก็คือโครโมโซมคู่เหมือนที่มันมาจับเข้าคู่กัน นึกออกปะ แยก homologous โครโมโซมนั่นหมายความว่าโครโมโซมจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งตั้งแต่ไมโอซิส1เอ้ย ตั้งแต่ anaphase 1 ถูกไหม ส่วนการ anaphase 2 anaphase 2 จะเป็นการแยก sister chromatid อ่ะ ใครไม่ทันดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะ อันนี้คือเซลล์เซลล์หนึ่งตอนแรก ตั้งแต่เริ่มต้นเลยมีเซลล์แบบนี้ อันนี้คือโครโมโซม1ชุด อันนี้ก็คือโครโมโซม1ชุด เพราะฉะนั้นที่ชูอยู่ทั้งหมดนี้มีโครโมโซม2ชุด ถูกปะ ซึ่งไอ้เจ้า ไม่ใช่2ชุด ต้องเป็นแบบ2แห่ง อันนี้1แห่ง อันนี้2แห่ง ถูกปะ 2แห่งเนี้ยน้อง เป็น homologous โครโมโซมกัน หมายความว่ามันก็จะมาเข้าคู่กัน ถูกปะ แล้วเสร็จปุ๊บ พอ anaphase 1 ปุ๊บ มันจะทำการแยกอีคู่นี้ออก ก็จะแยกปุ๊บ ทันไหม แยกปุ๊บ แสดงว่าอันนี้ก็คือ1เซลล์มีโครโมโซม1แห่ง อันนี้ก็คือ1เซลล์มีโครโมโซม1แห่ง ถูกปะ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ไมโอซิส2 แล้วก็จะผ่านไปเรื่อยๆจนเป็น anaphase 2 anaphase 2 จะแยก sister chromatid โครมาติดคือ อันนี้เรียกว่า1โครมาติด อันนี้เรียกว่า1โครมาติด เพราะฉะนั้นโครโมโซมที่อยู่ในสภาพแบบนี้มันจะประกอบไปด้วย2โครมาติด ถูกไหม อ่ะ การแยก sister chromatid ใน anaphase 2 ก็คือการแยกแบบนี้ พึบ พึบ ก็คือการแบ่งซีก เข้าใจปะ แบ่งซีก เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว1เซลล์ 1เซลล์แบบนี้น้องก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ถูกปะ เหมือนอันนี้คู่กันแล้วก็เป็นอย่างนี้ อันนี้เรียกว่าการแยก sister chromatid โอเคนะ เพราะฉะนั้นพี่ถามว่าไมโอซิส 1 ในระยะตรงเนี้ย มันหยุดอยู่ที่ prophase 1 เพราะฉะนั้นจำนวนโครโมโซมจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งหรือยัง ยัง มันต้องไปถึง anaphase 1 ก่อน ถึงจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง ถูกปะ อันนี้ก็ต้องเป็น 2n เท่าเดิม ถูกไหม ถูกปะ พอ prophase 1 ปุ๊บ อันนี้เราจะแบ่งช่วงแล้วนะ ช่วงนี้เนี่ยคือช่วงในครรภ์แม่ ในครรภ์มารดา พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นปุ๊บน้อง พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นปุ๊บในเพศหญิง จะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่า FSH จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าจะถูกสั่งมากระตุ้นให้เซลล์ไข่เกิดการพัฒนาต่อ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าเซลล์ไข่ตรงนี้เนี่ยเรา ระยะนี้เราเรียกว่า primary oocyte โอเคไหม primary oocyte FSH จะมากระตุ้นให้ primary oocyte ทำการแบ่งต่อ เมื่อทำการแบ่งต่อเสร็จปุ๊บ ก็จะแบ่งต่อจาก prophase 1 ไปเป็น meta 1 ana 1 ถูกปะไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่ามันผ่าน anaphase 1 ปุ๊บ แสดงว่าโครโมโซมจะต้องลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง ถูกเปล่า ถูกไหม โครโมโซมจะต้องลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง ถูกปะ ทันนะ เพราะมันผ่าน anaphase 1 ไปแล้ว อ่ะ ระยะนี้เนี่ย เราน้องจะเห็นว่าพี่วาดไม่เท่ากัน วงกลมไม่เท่ากัน ก็คือก้อนเล็กก้อนใหญ่ ก้อนเล็กเราเรียกว่า first polar body ก้อนใหญ่เนี่ย เราเรียกว่า secondary oocyte มันแตกต่างกันยังไง ก็คือเวลาแบ่งเซลล์ปุ๊บ ไซโตพลาซึมส่วนใหญ่จะถูกแบ่งไปอยู่ในเซลล์ไข่ เราเรียกว่า secondary oocyte ส่วนไอ้เซลล์เล็กเราเรียกว่า first polar body ซึ่ง first polar body ต่อไปก็จะฝ่อสลายไป จะฝ่อสลายไป เหลือเพียงแต่ secondary oocyte ที่ยังอยู่ แล้วก็จะแบ่งเซลล์ต่อ ทีนี้มันก็จะแบ่งเซลล์ต่อ ถูกปะ มันก็จะทำการแบ่งเซลล์ต่อ ก็คือ อ่ะ primary oocyte เมื่อกี้ primary oocyte ก็จะทำการแบ่งเซลล์แบบ meiosis ต่อ แล้วก็จะหยุดอยู่ที่ระยะ metaphase 2 พอมันหยุดอยู่ที่ระยะ metaphase 2 นั่นแปลว่า ผ่าน anaphase 1 นั่นก็คือการแยกโครโมโซมออกมา 2N ก็กลายเป็น N กับ N เรียบร้อยแล้ว ถูกป่ะ เหมือนภาพที่เราวาดไว้ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น ไข่ตรงนี้เนี่ยน้องก็จะเตรียมพร้อมเรียบร้อยสำหรับการ fertilization ปุ๊บ เหลือแค่ขั้นตอนที่เราเรียกว่า ovulation ovulation ก็คือการตกไข่ซึ่งถูกกระตุ้นด้วย LH จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเป็นฮอร์โมน พอตกไข่เรียบร้อยปุ๊บ ไข่ก็จะมาหลุดอยู่ที่ท่อนำไข่ ท่อนำไข่เราเรียกว่า oviduct ท่อนำไข่หรือ fallopian tube ก็ได้ อันนี้คือท่อนำไข่ หลังจากนั้นก็จะมีสเปิร์ม เข้ามาผสม น้องนึกออกปะ ก็จะมีสเปิร์มเข้ามาผสมที่ท่อนำไข่ แล้วก็จะได้เป็น เซลล์ไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิ สเปิร์มมี N ไข่มี N รวมกันได้อะไร รวมกันก็จะได้เป็น 2N ถูกปะ เป็นไซโกต 2N ถูกปะ ถูกปะ ถูกต้อง แต่ 2N เนี่ยน้อง มันจะแบ่งเป็น2ส่วนเหมือนเดิม ก็คือเป็นก้อนเล็ก กับก้อนใหญ่ ซึ่งก้อนใหญ่เนี่ยก็คือ fertilized egg ก็คือไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิเรียบร้อย ถูกปะ ไข่ที่สเปิร์มมาเจาะผสมเรียบร้อย ส่วน N ก็คือ secondary polar body ซึ่ง polar body ก็จะฝ่อสลายไปเหมือนกันในที่สุด เพราะฉะนั้นสรุปเห็นไหมว่า oogenesis จะมีความอลังการกว่า ตรงที่มันจะมีการแบ่งช่วง มันจะมีการแบ่งช่วงว่าในครรภ์เนี่ยจะมาหยุดอยู่ที่ primary oocyte ที่ระยะ prophase 1 พอวัยรุ่นปุ๊บ FSH มากระตุ้น ก็จะ meiosis ต่อผ่าน anaphase 1 แปลว่าจำนวนโครโมโซมลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็ได้เป็น secondary oocyte นั่นเอง น้องเห็นอะไรปะ นี่ meiosis นี่ก็ meiosis น้องจะเห็นว่า เมื่อไหร่ที่จำนวนโครโมโซมลดลงเหลือครึ่งหนึ่งปุ๊บ มันจะเปลี่ยนชื่อเป็น secondary จุดจุดจุด เห็นปะ ตอนแรก 2n ตอนแรก 2n เมื่อ meiosis ผ่าน anaphase 1 ปุ๊บ แปลว่าจำนวนโครโมโซมลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเป็น n กับ n นี้ก็ n กับ n มันจะเปลี่ยนชื่อเป็น secondary แล้วก็รู้ว่าเพศไหน ถูกปะ อันนี้ก็คือช่วยจำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องจะต้องกลับไปทวนก็คือคลิปนี้ทั้งหมด โอเคปะ สู้ๆทำได้ เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าตั้งใจทุกอย่าง ตั้งใจเต็มที่ทุกอย่างทำได้แน่นอน โอเคนะ ถ้าน้องเข้าใจพิมพ์กดคอมเมนต์ได้นะว่าเข้าใจหรือกดไลค์เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ